และนี่ก็คือ Black Full Moon นะคะ เป็น Full Moon ที่มีขนาด สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าน้ำหนักก็ไม่ธรรมดาอยู่ที่ สองพันสี่สิบห้า กรัม ก็เรียกว่า สอง กิโลกรัมกว่า สำหรับ Black Full Moon ที่เราได้มาเป็น New Collection นะคะ ก็ต้องบอกว่าโอเคมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่ล่าสุดได้ไปเนปาลมานะคะ เขาก็สาธิตในเรื่องของการทำ healing ในเรื่องของการบำบัด ในเรื่องของระบบประสาท แล้วก็รวมถึงการปรับสมดุลในร่างกาย เขาบอกว่ามันเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ฟังกันก่อนนะคะ สำหรับ Black Full Moon นะคะ ที่อุปกรณ์ที่นิยมใช้แล้วเหมาะมากเลยนะคะ ก็คือนี่ Drumstick นี้นะคะ Drumstick นี่ก็จะเหมาะกับการใช้กับ Full Moon ที่มีขนาดบางๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test กัน นี่ เสียงเรียกว่ากระหึ่มมาก เดี๋ยวนี้เลย ให้ได้ยินกันชัดๆ เสียงเป็นไงบ้างคะ ไม่ทราบว่าถ้าได้ผ่าฟังผ่านทางโทรศัพท์จะออกมาเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าจะได้เห็นเลยนะคะว่า เรียกว่าความสั่นกระเพื่อมของตัว Full Moon Black Full Moon นี้นะคะ มีแรงสั่นสะเทือนมาก มีแรงสั่นกระเพื่อมมากนะคะ เขาบอกว่าตัว Black Full Moon นะคะ คุณสมบัติพิเศษก็คือ relaxing นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถเข้ามาช่วยบำบัดปรับสมดุลร่างกายนะคะ ในจุดบกพร่องต่างๆ โดยเฉพาะที่รอบก่อนที่ไปเขาสาธิตในเรื่องของการนำมาครอบศีรษะนะคะ เดี๋ยวนะคะ กล้องจะเอียง อ่า เริ่มหนัก <laughs> นำมาครอบศีรษะแล้วก็สามารถช่วยกระตุ้นในเรื่องของระบบประสาทนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่นอนไม่หลับเป็นไมเกรนต่างๆนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ เราสามารถใช้ Black Full Moon ตรงนี้นะคะ เข้ามาใกล้ๆกับระบบนะคะ ตรงศีรษะหรือว่าบริเวณตรงหูนะคะ เราจะสามารถสัมผัสในคลื่นพลังงานเสียงที่เข้ามาช่วยกระตุ้นแล้วก็ปรับสมดุลของร่างกาย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการทำ healing นะคะ เริ่มหนักเดี๋ยววางก่อน <laughs> โอเคเบี้ยวด้วยนะคะ ก็นี่ก็คือ Black Full Moon นะคะ ซึ่งมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เราไป test ในเรื่องของเอ่อโน้ตเสียงมาเรียบร้อย อันนี้ก็ตรงกับ note G G ซอลนะคะ คลื่นพลังงานนี้ต้องบอกเลยว่าโอเคมากๆนะคะ ด้วยขนาดที่บางนะคะ เป็นแบบ slim slim ก็คือเป็นขอบบาง คุณสมบัติของเขาเลยก็คือ relaxing ผ่อนคลาย ถ้าเราได้เติมสายน้ำลงไปด้วยนะคะ ตรงนี้เรียกว่าจะไวมากนะคะ น้ำนี่คือจะกระเพื่อมเลยนะคะ สำหรับใบนี้นะคะ ก็เป็นใบที่เอ่อยังไม่ได้เปิดราคา <laughs> เดี๋ยวเราจะแจ้งราคานะคะ เพราะว่าหลังจากกลับจากเนปาลก็เลยยังวุ่นๆอยู่ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวทยอยเนี่ยจะเริ่มทยอยลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็โอเคมากๆเลยนะคะ สามารถนำมาช่วยในเรื่องของการ ทั้งฝึกสมาธิด้วยนะคะ เรื่องคลื่นพลังงานเสียงที่เข้าไปกระตุ้นในเรื่องของเอ่อฐานลมต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเข้าไปช่วยปรับสมดุลของร่างกาย แล้วก็การกระตุ้นในเรื่องของความสงบต่างๆได้ด้วย relaxing ได้ด้วยนะคะ ก็แนะนำสำหรับ Black Full Moon นะคะเอ่อ Black Full Moon อันนี้ก็คือ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สอง กิโลกรัมกว่าก็คือ สองพันสี่สิบห้า กรัมนะคะ โน้ตก็คือ note G ซอลนะคะ เดี๋ยว ก่อนจะไปอีกรอบหนึ่งนะคะ กล้ามจะขึ้น เสียงดีมากนะคะ คือถ้าได้แบบสัมผัสเราได้ยินพลังงานของคลื่นเสียงจะบอกเลยได้รับรู้เลยว่ามันกระตุ้นส่วนสัมผัสจริงๆนะคะ ตรงที่บริเวณตรงหูเลยนะคะ เสียงดีมากเลยค่ะ ก็ในแต่ละเซตเราจะมีอุปกรณ์ครบเซตให้นะคะ ก็คือมี drumstick แล้วก็มีไม้ตีให้ด้วยนะคะ รวมถึงหมอนโดนัทหมอนรองให้ด้วยนะคะ นี่ โอ้ สั่นกระเพื่อมมาก โอเคค่ะ นี่ก็คือ Black Full Moon สวยมีเสน่ห์ นี่